สวัสดีครับวันนี้ผมตังตังนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูข่าวจากอะไรนะแฟนเพจ Tang Tang Boy ใน Facebook นะครับ จะเห็นว่าผมไปแลกเปลี่ยนนิวซีแลนด์หนึ่งเดือน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ ที่ร้านที่นิวซีแลนด์ตามร้านขายของ souvenir นะครับ จะมีของเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นมินิ เช่น Crazy Aaron Thinking Putty นะครับ เขาจะขายทั้งหมด สาม สีคือ สี Super Oil Slick และ Super Lava อันนี้จะเป็นเซต Super Illusion นะครับ คือสีสวย แล้วก็จะมี Sunburst อันหนึ่งคือเปลี่ยนสีเมื่อได้รับความร้อนและความเย็น ผมไม่ได้ซื้อกระป๋องใหญ่มา เพราะกระป๋องใหญ่จะเอามาประมาณเท่านี้ และ ยี่สิบสี่เหรียญห้าสิบนะครับ ซึ่งแปลเป็นเงินไทยก็หลายร้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็ เจ็ดเหรียญเก้าสิบ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ผมจะมารีวิว Sunburst เป็น Hyper Color นะครับ คือเมื่อได้รับความเย็นจะเป็นสีส้ม และเมื่อได้รับความร้อนจะเป็นสีเหลืองนะครับ เรามาเปิดกันเลย นี่แหละครับ คุณสมบัติของมันเมื่อคือเมื่อเราดึงช้าๆมันจะยืดเหมือนยางนะครับ แต่เมื่อเราแผ่แล้วดึงมันจะขาดเหมือนกระดาษ นี่นะครับ มันจะเด้งมากนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับ อันนี้มันจะเปลี่ยนสีเมื่อได้รับความเย็นและความร้อนใช่ไหม งั้นผมจะเอาความเย็นก่อนละกัน ผมมีน้ำแข็ง นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เข้าไป แม่พัดดี้เราเปียกแล้วเราก็เอานี้จ่อไว้นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม เข้มมากๆ เนี่ยแล้วถ้าเพื่อนๆอยากมันจริงๆ เพื่อนๆเราไปจ่ออย่างนี้เลยนะคะ แล้วมันจะเป็นสีส้มทั้งชิ้นเลย นี่นะครับ ความเย็นก่อน แล้วก็ไปโดนน้ำแข็ง มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม นี่นะครับ แต่ถ้ามันได้รับความร้อน ผมเอาไปตากแดดมานะครับ อีกกระป๋องหนึ่ง มันจะเป็นสีนี้ครับ คุณสมบัติของมันคือ เมื่อเราดึงช้าๆ มันจะยืดเหมือนยาง แต่เมื่อเราดึงเร็วๆ หรือฉีก มันจะขาดเหมือนกระดาษ นี่นะครับ มันเด้งกว่าลูกเด้งซะอีก นี่นะครับ ต่อมาความร้อนเราใช้อุ้งมือของเราค่ะ บีบเข้าไปให้มันอุ่นๆ นี่นะครับมันจะเป็นสีส้มแต่ถ้าร้อนจริงๆมันจะเหมือนกระปุกนี้ อันนี้ผมเอาไปตากแดดมานะฮะ ตาดามันจะเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ต่างกันมากเลย ต่อมา Super Illusion เอาสี Super Lava ก่อนนะฮะ หืม นี่นะครับ จะเป็นสีลาวา มันจะเป็นสีแวววาวนะครับสำหรับ Super Illusion มันจะสวยเวลาเราปิด นี่นะครับ เราจะยืดมากๆแล้วก็จะขาดได้เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้เด้งเด้งเด้งมาก ว่าลาวา ต่อมาสี Super Oil Slick หรือสีน้ำมันเครื่องเป็นสีน้ำมันเครื่อง นี่นะครับสีน้ำมันเครื่อง อ๋อคุณสมบัติของมันคือหนึ่งไม่มีวันแห้งและไม่ติดเสื้อผ้านะครับ ดีมาก แต่เส้นผมก็ยังติดนะครับน้องๆอย่าเอาไปเล่นบนผมเด็ดขาด นี่นะครับอันนี้สีสวยมาก มันจะเห็นกากเพชรเมื่อเราเอาไปส่องแสงนะครับ เมื่อเรามองตรงๆอันนี้จะดูเป็นสีแดงๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆแต่เมื่อเรามองจากด้านข้าง อันนี้จะออกฟ้าๆเขียวๆแต่อันนี้จะออกสีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับ มันเหมือนบลูแท็กเลย มันจะออกเหลืองทองเขียวเหลืองทองทองนะครับ หรือสีน้ำมันเครื่องนั่นเอง เหมือนสลามสีใสแจ๋วนะครับเวลาเราแผ่ นี่นะครับ เมื่อเรา มองอีกฝั่งหนึ่งสีนี้มันจะออกสีแดงเลือดหมูนี่จะเป็นสีเขียวนะคะเมื่อเรามืดๆนะเพื่อนๆลองเห็นไหม จะออกแดงๆแล้วเขียวๆนะครับ แต่ถ้าเราส่องแสง อันนี้จะเริ่มกลายเป็นสีทองแล้วนี้เป็นสีส้ม นี่แหละครับ แต่นี้จะ เป็นพัตตี้ที่เหนียวที่สุดในยี่ห้อนี้นะฮะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของ Tang Tang Boy ด้วยนะครับสวัสดีครับ